เกมท่านนี้นะ
เฮ้ย
โอ้โหสวัสดีครับ
แม่เกือบกลับไปอีก
อยู่กันที่สนามประชาอุทิศแปดสิบเอ็ดนะครับอยู่กับผมนะครับแอดมินบัวขาวตะกร้อไฮไลท์นะครับ มาดูตะกร้อคู่นี้ครับ ฝั่งนี้นะครับพี่อ๊อฟกับอาจารย์นอบนะครับ นครปฐมนะครับ ฝั่งนู้นนะครับเดินสายชุมแพครับ พี่เต๋ากับน้องบีมครับ เดินสายมาจากชุมแพนะครับเป็นเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเหลี่ยมนี้ครับ ตอนนี้นะครับสกอร์นะครับฝั่งนครปฐมนำอยู่นะครับหกต่อสามครับ
งานเยอะไหมหัวตรงนี้ เรื่อยๆ
อยู่กันที่สนามประชาอุทิศแปดสิบเอ็ดนะครับ
ไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะ
หกต่อสามครับ
มีรถถังมันก็รอตัวแล้ว
พี่ออฟเสิร์ฟครับ ต่อครับพี่เต๋าเปิดยกขึ้นมาครับ โอ้โหไม่ข้ามครับแต่หยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ
พี่มันรับกับบอยพอ
เจ็ดต่อสามครับเอาละครับ
กี่วัน
เปลี่ยนฝั่งแล้วครับตอนนี้ครับ
อื่นหมดแล้วเนี่ย หาที่อื่นทำแล้วเนี่ยหาที่อื่นทำ
เอาละครับเปลี่ยนฝั่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับสนามประชาอุทิศแปดสิบเอ็ดครับเปิดทำการทุก วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ
เราจะหามาให้ทุกวันเป็นไปไม่ได้
สนามร่มรื่นครับ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยระบบมัน
นี่ครับบรรยากาศดีครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเตะได้ทั้งวันครับสนามนี้ครับ
ทำเจ็บตัวแล้วหามาทำไม
ไหน
ถ้ามืดก็เข้าเจ็ดเก้าต่อนะครับสนามเจ็ดเก้าก็มีไฟนะครับ
มีเพื่อน
สามต่อเจ็ด
บอกปล่อยงาน
อ๋อครับ
เมตายังบอก
ออกเยอะนะครับตรงนี้ครับ
เออ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
นี่บอกว่า
คอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้อ่านนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับ
จะไปให้ไปรับ
คอมเมนต์ไม่ขึ้นครับ
สามสี่บาท
เออเขาเรานี่นะใช่ไหมเราเย็บ
เหมือนเพจโดนปิดกั้นความคิดเห็นนะครับก็เลย
แปดก็ทำแปดเก้าสิบ
จะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ดูรูปเกมกันต่อเลยนะครับ
คนหนึ่งบอกว่าห้าบาทเอาไหม แล้วเราบอกลูกน้องบอกเออ
แปดต่อสามครับโอ้พี่ออฟเสิร์ฟดีมากครับลูกเสิร์ฟล้วนๆนะครับต้องบอกงั้นครับออกครับลูกนี้ครับ
ตำแหน่งได้ไหม ก็ไม่เอาอีกเคยทำราคานี้มา
ออกครับลูกนี้ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากนะครับพี่ออฟครับที่ว่าได้แต้ม ที่เยอะนะครับลูกเสิร์ฟนะครับทัดหัวเนียนมาสองสามแต้มนะครับ
เออ บัวขาว
นี่นะครับนักกล้ามครับเรียบร้อยดีครับโอ้โหครับไม่ได้สักแต้มแล้วก็เมื่อกี้ครับอ่อยผมครับ
เป็นเดือนเดือนโอ้ หักโดนหักสามเปอร์เซ็นต์อีกนาย เออ
เซตแรกนักกล้ามชนะนะครับเซตสองครับไม่เอาแต้มนะครับดึงราคาครับ เอาละครับดูเกมกันต่อนะครับ
เลย
แปดต่อสามครับ
ติดต่อแล้วรองานบริษัทเก่าอย่างเดียว
โอ้โหเสิร์ฟทัดหัวเน็ตอย่างเดียวนะครับพี่ออฟครับวัดหัวเน็ตอย่างเดียวครับ ถ้าข้ามมาก็เรียบร้อยแล้วครับ
เดิมๆที่ราคาเยอะ
ที่ได้แต้มเยอะๆมาจากลูกเสิร์ฟนะครับพี่ออฟครับ
แต่ว่าน้องไม่อยู่ไง
สามต่อแปดครับ
มันไม่รอเหมือนเรา
พี่เต๋าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ อ๋อครับโอ้โหฝั่งนี้เป็นรองลูกเสิร์ฟนะครับ ดูจากลูกเกมนะครับแต่ลูกทำไม่เป็นไม่เป็นรองนะครับลูกทำครับ แต่ลูกเสือโอ้โหพี่ออฟวัดหัวเน็ตอย่างเดียวครับ <laughs> โอ้ครับ กาจะไม่รับเลยครับลูกเสือครับ ฝั่งนี้จะเป็นรองที่ลูกเสืออย่างเดียวนะครับลูกทำไม่เป็นรองนะครับ
เท่าไหร่เจ็ดต่อแปดเหรอไอ้สาม
สามต่อแปดครับ ครับเกมสิบสามมีดิวครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับ อาจารย์นอบเตะโอ้โหเรียบร้อยดีครับ เตะซันแบ็กครับ
ใช่เตะเล่นฝั่งตรงข้าม
แปด สาม เปิด เรียบร้อยดีครับโอ้โหลูกทำให้เป็นรอนะครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับฝั่งนี้ครับ สามต่อแปดครับ เอาครับพี่อ๊อฟเปิด ยกขึ้นมาครับอาจารย์นอบครับเตะซันแบ็กโดนเกี่ยวครับเกี่ยวได้ยังไง ปาดโอ้ ลูกเต็มไม่ลูกเต็มไม่ได้แต้มครับ โอ้โหพลาดเลยครับลูกนี้ครับ
ร้อนทั้งสนามเลย
โอ้โหกรรมการน่าใส่สกอร์ไว้รอครับลูกนี้ครับ <laughs> ไม่ได้แต้มครับ เอาละครับ แปดต่อสามครับยอบยังไง มาอีกแล้วครับลูกเสิร์ฟครับลูกเสิร์ฟครับโอ้โหร้ายกาจมากครับลูกเสิร์ฟครับ โอ้โห เก้าต่อสามครับ เก้าต่อสาม โอ้โหเอาอีกแล้วครับลูกเสิร์ฟครับโอ้โห การจะเสิร์ฟไม่รับเลยครับ
จริงๆเล่นแบบนี้
โอ้โหผมเคย ตีกับพี่ออฟนะครับพี่ออฟเสิร์ฟมาผมไม่ได้รับเลยนะครับโอ้โห
ฝั่งโน้น
เสิร์ฟดีมากครับเอาละครับ สามต่อเก้านะครับ เปิดยกขึ้นมาครับ เอ้าติดแง่งครับติดแง่งยังไงเป็นแต้มไหมครับลูกนี้เป็นแต้มไหมครับเทเน็ตอีกแล้วครับโอ้ยังไม่ได้แต้มครับ โอ้ครับเอาละครับ โอ้ครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
เอาละครับเก้าต่อสามครับ เปิดยกขึ้นไปเอาละครับพี่เต๋อยังไงข้ามเองครับโอ้พี่เต๋อครับ แก้ไขดีเหลือเกินครับโอ้พี่เต๋อคงจะไม่มั่นใจตัวตีหรือเปล่าครับเลยยกตีเองครับตรงนี้ครับ โอ้ครับพี่เต๋อครับ ตีแก้ไขดีนะครับ สามต่อเก้า เอาละครับเสิร์ฟไปไหนครับตรงนี้ครับ เสิร์ฟยอดเอาครับยอดเปิดครับ ยกขึ้นมาครับอาจารย์นอกครับเตะซันแบ็กโดนเกี่ยวนะครับ เกี่ยวได้ยกขึ้นมาเป็นแต้มอีกไหมครับเป็นแต้มแล้วครับตอนนี้ใส่สกอร์แล้วครับกรรมการใส่สกอร์แล้วครับ
เรายังต่ำอยู่นะ
สี่ต่อเก้าครับเอาละครับไม่หานะครับห้าแต้มครับ สกอร์แต้มล็อกนะครับ เกมสิบสามมีดิวครับ สี่ต่อเก้า สี่ต่อเก้าเสิร์ฟไปในลูกนี้ยอดอีกแล้วครับ โอ้โหเอาละครับลูกเสิร์ฟพี่เต๋าทำงานแล้วครับห้าต่อเก้าครับ
ลูกสืบสามมิติ
มาแล้วครับลูกเสิร์ฟยอดทำงานแล้วครับ
ลูกสืบสามมิติสิ
เสิร์ฟตัดลงหน้าเน็ตครับ ห้าต่อเก้าครับ ห้าต่อเก้าครับ
ลูกสืบสามมิติ
เปิดยกขึ้นมาครับตันแบ็กเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ โอ้โหครับ เก้าต่อห้าครับ เปิด ยกขึ้นไป เรียบร้อยครับเอาแล้วครับล็อกแล้วครับฝั่งนี้ครับ ตอนลองยุบลูกเสิร์ฟอยู่นะครับฝั่งนี้ก็ได้สู้นะครับเพราะว่าลูกทำไม่เป็นรอนะครับ อยู่ที่ว่าลูกเสิร์ฟฝั่งนู้นครับอันตรายเหลือเกินครับ
เชื่อได้ว่ามีเซตสอง ก็คุณ
ห้าต่อเก้าครับพี่เต๋าเสิร์ฟครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
ไม่ควรลงไปให้ทีมติดอะไรเลย ตายเถอะโรบิน
อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับไลฟ์สดเสร็จก็จะไป
เมียเรียกให้ไปเอาอะไรไม่รู้อ่ะ
อัปโหลดลง Facebook เป็นลง YouTube นะครับ
ว่าไงแก้ว
ช่องตะกร้อไฮไลท์ YouTube Channel นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอ้ยเมียชื่อแก้วเหรอ
เอาละครับสิบต่อห้าแล้วครับตอนนี้ครับ
ฮะ
เมียชื่อทอง ผัวชื่อก้อนคำไม่ใช่ผัวผัว
เอา แล้วเขาเรียกแก้วเลยไง
สิบต่อห้า
เมีย เมียชื่ออะไรวะเมียชื่อชื่อชื่อทองชื่อทองคำ
เสิร์ฟยอด เปิดลากเล่นเองแล้วครับตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ
เอ้ยยายทองชื่ออะไรวะยายทองชื่อจริงไม่รู้ บ้านนั้นรวยมากเลยทั้งทองทั้งผัวทั้งเมียมีทอง
เอาละครับ ห้าต่อสิบครับ ก็แต้มล็อกนะครับไม่ห่างนะครับเปิด โอ้โหครับเอาละครับ ฝั่งนู้นก็ยังไม่ยอมให้ไล่ขึ้นไปนะครับ สิบต่อห้าครับ ยอบเสิร์ฟครับ เปิดโอ้เปิดกับหลังนะครับยากนะครับสิบเอ็ดแล้วครับโอ้ลูกเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศสนามประชาอุทิศแปดสิบเอ็ดนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับวันนี้มีค่ายชุมแพนะครับ ขอนแก่นนะครับ แล้วก็มีค่ายนครปฐมนะครับ เข้ามา อ่านเหลี่ยมซ้อมกันนะครับ ค่ายไหนว่างก็เข้ามาอ่านเหลี่ยมซ้อมได้นะครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับ ยอบเสิร์ฟซ้ายแล้วครับเปิดออกแล้ว โอ้โหเอาแล้วครับ เอาแล้วครับห้าต่อสิบเอ็ดครับ ห้าต่อสิบเอ็ด เอาแล้วครับพี่เต๋าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟเสิร์ฟหยอดแล้วครับ อาจารย์นอบเปิดโอ้โหเอาแล้วครับลูกหยอดทำงานครับ หยอดลงหน้าเน็ตครับ หกต่อสิบเอ็ดครับ เอาครับพี่เต๋าเสิร์ฟเสิร์ฟไปไหนตรงนี้ เปิดซ้ายยกขึ้นมาครับอาจารย์นอบครับ เอ้ายังอยู่ครับ โอ้โหได้แต้มครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับพี่เต๋าเสิร์ฟครับ
มี
ตับสุดท้ายสุดแทงเราด้วย
แบงค์เนี่ยตื่นคนได้รู้
เดี๋ยวเปิด ออกครับพรุ่งนี้ครับโอ้โหครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับเอาละครับไล่ขึ้นมาแล้วครับชุมแพครับค่ายชุมแพไม่ยอมครับ
ใจเย็นนะมันเสิร์ฟให้พยายามอย่าเสิร์ฟ
แปดต่อสิบเอ็ด เอาละครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ อาจารย์เปิดครับ เรียบร้อยครับพรุ่งนี้ครับ
โอ้ยพอแบงค์มันทำไมมันมันพลาดเงียบจังอ่ะ
สิบเอ็ดต่อแปดครับ
เรียบร้อย
อ๋อครับพี่เต๋าเปิด โอ้โห
ต่ำเสา
เตะถือว่าเตะดีนะครับเพราะว่ายกห่างครับ
เสา เสา
ยกอยู่กลางสนามนะครับลูกนี้ครับ
ทั้งต่ำทั้งไก่
แต่ว่าเตะดีครับลูกนี้ครับ
ดันดิ่งก็ล้นอ่ะเพราะมัน
เอาละครับ
มันล้นนิดเดียวเหมือนมันเวอร์ได้อยู่นะ
แปดต่อสิบเอ็ดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
ออก
เนี่ยสวยแล้วสวยแล้วลูกเนี่ย
ยังพี่เต๋า
มาเตะบ่มือเนี่ย
ใส่ชุดมาใส่ชุดมา
บ่ข่าวต่อสองหนึ่งเตะบ่
สิบเอ็ดต่อแปดครับ เตะเตะเตะ
บ่ข่าวต่อสองหนึ่งอ่ะ
อ่านเหลี่ยม อ่านอ่านเหลี่ยมผมได้สู่เด้ตะกอดอ่ะ นี่ครับพีเอ็มครับโอ้โหเซตแรกครับชนะผมครับเซตสองไม่สักแต้มเลยครับจะดึงราคาไว้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โหถือว่า แต่หยอดดีครับพรุ่งนี้ครับ เอาละครับยังไม่หานะครับสิบเอ็ดต่อแปดครับเกมสิบสามบีดิวครับ อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับสิบเอ็ดต่อแปด พี่เต๋าเปิด ยกขึ้นมาครับเอ้าโอ้โหเข้าตัวครับลูกนี้โอ้ ยังไงโอ้แก้ไขดีครับลูกนี้ครับ ยกเข้าตัวครับกำลังจะขึ้นเตะครับเข้าตัวเตะไม่ได้ครับลูกนี้ครับ ตีหัวแก้ข้ามไปดีครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับเอาละครับ พี่เต๋าเสิร์ฟเสิร์ฟไปไหนตรงนี้
ยอด
เอาครับพี่ก็เปิดยกขึ้นมาครับ แตะยอดโอ้เรียบร้อยครับ อาจารย์นอบสุดยอดมากนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ
สวนเนี่ยตีบอล
เปิด
เออ
โอ้เอาละครับยังตีได้ครับลูกนี้ครับ พี่ออฟเสิร์ฟดีมากนะครับเสิร์ฟโอ้โหลูกเสิร์ฟครับ ผมว่าพี่ออฟเสิร์ฟกดดันมากครับทำให้ฝั่งนี้เล่นยากนะครับ
ยก ขึ้นยก
แปดต่อสิบเอ็ด เอาตัดยอด เอาละครับเป็นแต้มไหมครับลูกนี้ พี่เต๋ายกยังไงยกยังไงสวยงามครับลูกนี้เอาเกี่ยวหลังเท้าครับ เอาครับ เรียบร้อยครับโอ้โหไม่ได้แต้มครับ โอ้โดนเกี่ยวหลังเท้าครับโอ้ถ้าขึ้นแต้มเมื่อกี้ได้นะครับ โอ้โหเอาละครับสิบเอ็ดต่อแปดเหมือนเดิมครับ เปิด ยกขึ้นไปเอาล้นล้นล้นเยอะนะครับไม่ถึงครับ เรียบร้อยครับไม่ได้แต้มเสียแต้มนะครับตอนนี้ครับสิบสองแล้วครับ แต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อแปดครับ เปิด ยกขึ้นไปครับ เรียบร้อยครับ
ทำไมล่ะหนึ่ง
โอ้โหครับ
หนึ่ง หาพี่น้าทำไมวะ
แปดต่อสิบสองครับ อ๋อครับลูกเดียวแต่นี้จะไล่ยังไงครับฝั่งนู้นต้องการอีกแต้มเดียวนะครับ เอาละครับเก้าต่อสิบสองครับ โอ้โหจานนอกพลาดนะครับลูกนี้ครับ
วิ่งไกลไง
ไม่ใช่ลูกเนี้ย ตากด ลูกเนี้ยแกรอให้ลูกตก แล้วก็จะเตะให้มันพัดกัดเนี้ยให้เฉียดเนี้ย
เก้าต่อสิบสอง
เลยพอดีบังเอิญ
ลูกลงลูกลงก่อน
เอาละครับเปิดยกขึ้นมาครับ
ตั้งแต่จังหวะนี้ก็ได้ไปแล้ว
เออแต่แกถึงถึงที่ไปให้มันแบบแหว้งไปอย่างเงี้ย
เรียบร้อยครับ
เลยลูกก็ลงก่อนเนี่ย
อ๋อสิบสองต่อเก้าครับแต้มเดียวเกมครับ ทัดหัวเน้นไว้ครับพี่ออฟครับ
ทางแล้วดีนะคือต้องหยอดนะ
เสิร์ฟดีมากครับโอ้โหลูกเสิร์ฟครับ สุดยอดมากครับลูกเสิร์ฟครับ เป็นอันว่านะครับฝั่งนครปฐมชนะไปนะครับด้วยสกอร์นะครับ สิบสามต่อแปดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปทุกท่านได้รับชมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ